เจ้ามามั้ย
ใจกีบ
เออรู้ว่าเด็กนี่รู้ใจ ช่วยมาพี่เจ้ามึงนะ
แย่กูนะ
อ้าว ไม่ป้อนหรอป่ะโยมกวยจับตอดลืมอยู่ จริง ตึงด้วยคน แต่พอมามาไหม
ไม่แล้วพอดูจุมาน
พอทำแล้ว
พอทำแม่
อ๋อ ใช่ไหมจวนพอมากันนะบ้านหลวงเบา
ยายจะพอข้าวมาดามา กายนักเลยหมอคือเล่นพอพอขึ้นไปชั้นอยู่บนพุงแม่
อ๋อ กาย
จับ
ร้อยครั้งเด็กนี่ก็ เรียนหนังสือมา
เยี่ยเนี่ย
อยู่น้อย
เรียนมาเชียบ
นะครับ
เรียนมาเชียบ
ร้อย
เรียนมาเชียบ
โรงเรียนสร้างไม่เจี๊ยบนู้
ไม่อยากไม่เชียบนั่นอย่างนี้ก็ไม่ป้อม
นู้
ดูมาแล้วจะว่าจะว่าโรงเรียน
เรียนรอ
เรียนมาเชียบ
อ๋อ เรียนมาเจี๊ยบ
เออ
โรย ให้ลุงไปเล่นนั่งสักปีนะโรงเรียนมึงนะปีหน้าป่านั่งไปเล่นในโรงเรียนหน่วยสักทีนะ
อย่าไปเล่นเจ้าโรงเรียนกูละ เล่นในวัดลงไปนะ
เดี๋ยวจ้อยกูก็ให้กาจะน้ำบอกครูซะบอกก็ให้กาจะน้ำ
กาจะน้ำมาคู่เวลาเก็บเงี้ยเก็บกันใจห้องหนาวเลยกู ไม่ใช่เด็กต่างเป้เว้ย เล่นในวัดลงไปได้ปลาในทำงานมั้ง
พูดเด็กนี่เลยเก๊โค้ง ดู โรงเรียนตกทีมั้งไหม
หวาน
ไม่ตกที
หวานนะเดี๋ยวตกที
อ๋อ
ได้มาแล้ว
เรียนกับก้อย
ยาพ่อดอประพัน
พ่อก็
พ่อดอประพัน
ปอประพันธ์
ครับ
อ๋อแกเป็นก้อย
แกเป็นเจ้าอาวาสโรงเรียน
เจ้าอาวาสโรงเรียนปลื้ม ปลื้มโจ้ ตั้งใจเรียนให้เก่งนะลูกนะ
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เจอเจอเจอขึ้นมาเป็นทหารแล้วก็แล้วก็เป็นนักวัดแล้วก็ เป็นอะไรวะเป็นคุณหมอแล้วก็ เป็น
เป็นคุณกู้ เป็นกี่ทิ้ง คนเดียวเป็นนายทิ้งเดียว
ก็ก็หมายพวกเราเป็นเบาหวานกันเป็นความดันกัน แต่ตอนนี้กำลังชอบข้าวหมายเลขอยู่ ปีหน้าก็มันจูแล้ว
ช่วยแล้ว
มันจูลง
อืม
จะโย่พวกเราอีได้ยัง
อ๋อ ใช่อยู่แล้ว โจ้ ตั้งใจเรียนอย่างการเลย เราเป็นเด็กก็อย่าเกิดเรามา
แม่ได้เกิด
ก็ทำไมเกิด
พอมั่งคนกลางเดินมั่ง
ใช่
เวลาพอมาดูอ่ะ
ผมนุกกลั้น
อย่าผมเนี่ยใจหลวงประชมเนี่ย
พอไหมเรา
พอบางแก้ว
แม่ม
แม่บางยุ่น
อ๋อ โรย รักไหมกับแม่
รักเลยก็พ่อแม่ก็มั่งไม่รักมาก็หนังรักเว้ย เดินน่ะรักมาว่าเดี๋ยวปวน
รักเลย
แต่พ่อแม่จนมีมั้ย
มีเลยพ่อแม่กู
แข้งเราเนี่ยพ่อไม่ใจห้องจี้นะ
จะตาย
นี่แหละก็
เฮ้
ตัวเราใหญ่ก็เราอีได้เลยแม่
เออ นี่นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน สวัสดีลูก
ปัจจุบันมันดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณให้การพอเราเนี่ย
อ่า ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเมียน้อย
อ่า